นะคะ เห็ด เห็ด เห็ดนะจ๊ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะ อันนี้ถุงหนึ่งนะคะเนาะ อันนี้ถุงหนึ่งล้างก่อน ล้างก่อนนะจ๊ะ อันนี้ถุงหนึ่งนะคะ 20 บาทนะคะเนาะ นะคะ เราไปหาก็ยากอยู่นะ นะคะ ล้างก่อน ล้างก่อนนะคะ ล้างก่อน ล้างก่อน อันนี้ถุงหนึ่งนะคะ FC ซื้อสองถุงนะคะ อันนี้มันเหมือนมันกับว่ามันอันนี้อยู่นะ นะคะเนาะ เหมือนกับมันจะแก่ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ เอานะคะ เอาต้มกับน้ำพริกเนาะ ต้มกับน้ำพริกดีกว่านะคะ นี่เหมือนจะแก่ เดี๋ยวเลือกแก่ๆไว้ที่ก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยวลวกที่แก่ๆก่อน ลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วค่อยมาล้างอีกทีนะคะ เหมือนกับมันจะแก่นะคะ อันที่มันหนุ่มไม่เป็นไรนะคะ ถุงละ 20 บาทนะ เราไปหามันก็ยากอยู่นะ นะคะ เดี๋ยวลวกก่อนดีกว่า ลวกแก่ๆนี่ก่อนนะ <laughs> สักพักนี่แหละซื้อนะ มันก็ถ้าจะแก่มาแต่ทีแรกอะ มันถ้าจะเขียมอยู่ เขาบอกว่าเขียมอยู่ ที่จริงมันน่าจะออกนานแล้วนะ นะคะ นี่ 20 บาทนะจ๊ะ ยังมีอีกถุงหนึ่งนะคะ นะคะ เอา <laughs>